ในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศบราซิล เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติเลงซอยมาลาเยงซิส ที่เป็นเหมือนกับโอเอซิสขนาดใหญ่ ที่มีพื้นที่ถึง 155,000 เฮกตาร์ ปกคลุมไปด้วยเนินทรายสีขาวที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งก่อตัวขึ้นในช่วงปลายยุคคอเทอร์นารีเมื่อประมาณ 5.8 ล้านปีก่อน ด้วยทะเลสาบสีฟ้าใสที่แทรกตัวอยู่ระหว่างเนินทรายทำให้ทะเลทรายแห่งนี้แตกต่างจากทะเลทรายอื่นๆบนโลกทะเลสาบกลางทะเลทรายเหล่านี้เกิดจากการผสมกันระหว่างน้ำจืดจากพายุฝนที่ตกลงมากับน้ำทะเลที่เอ่อล้นมาจากชายฝั่งจนเกิดเป็นทะเลสาบน้ำกร่อยนับพันแอ่งซึ่งบางแอ่งมีความยาวถึง 90 เมตรและลึกกว่า 3 เมตรสิ่งมหัศจรรย์ตามธรรมชาตินี้จะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงฤดูฝนระหว่างเดือนมกราคมถึงมิถุนายนเท่านั้นทะเลสาบในมาลาเยงซิสยังเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ลึกลับที่สุดของบราซิลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาสัมผัสกับสระน้ำธรรมชาติที่บริสุทธิ์ด้วยภูมิประเทศที่ติดกับชายฝั่งทะเลแม่น้ำและป่ายังทำให้ทะเลทรายแห่งนี้กลายเป็นระบบนิเวศที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายทางชีวภาพทั้งเต่าทะเลพยูนแมนาทีนกอพยพที่มาหาที่หลบภัยและอาหารซึ่งที่นี่อาจเป็นทะเลทรายเพียงแห่งเดียวบนโลกที่คุณจะได้เห็นชาวประมงออกมาจับปลาสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่ต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่พร้อมจะเกิดขึ้นได้เสมออุณหภูมิของน้ำที่ร้อนได้ถึง 87 องศาฟาเรนไฮต์อาหารที่มีจำนวนจำกัดและออกซิเจนในน้ำที่เบาบางรวมถึงแหล่งน้ำที่อาจแห้งเหือดจนหายไปเมื่อถึงฤดูแล้งแต่ปลาฮอปโลแคทฟิชหนึ่งในสายพันธุ์ปลาหุ้มเกราะได้วิวัฒนาการตัวเองให้สามารถรับมือกับปัญหานี้มันสามารถคลืบคลานไปในทะเลทรายได้เป็นระยะทางไกลและอยู่รอดได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องการน้ำสักหยดมันมีประสาทสัมผัสพิเศษที่รับรู้ได้ถึงสารประกอบของน้ำที่ทำให้มันรู้ว่าต้องมุ่งหน้าไปในทิศทางไหนเพื่อจะเจอกับแหล่งน้ำและโครงสร้างของร่างกายที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นยังทำให้ปลาดุกฮอปโลเป็นปลาที่เคลื่อนที่บนบกได้เร็วที่สุดชนิดหนึ่งอีกด้วยจากประเทศบราซิลในทวีปอเมริกาใต้ขึ้นไปยังดินแดนทะเลทรายที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาบริเวณเขตแดนระหว่างรัฐแคลิฟอร์เนียกับรัฐเนวาดาเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติเดธวัลเลย์หุบเขามรณะที่ได้รับการบันทึกใน Guinness World Record ว่าเป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลกโดยมีอุณหภูมิสูงถึง 56.7 องศาเซลเซียสเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมปีค.ศ.
1913 ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก และยังได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลก ที่แทบจะไม่มีฝนตกเลยในแต่ละปี แม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายสุดขั้ว แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนมากถึง 800,000 คนต่อปี แต่ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้มีสัตว์เพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดได้ในหุบเขามรณะแห่งนี้ โดยเหตุผลทางทรัพยากรที่มีจำกัด พืชและสัตว์ต้องอาศัยแหล่งน้ำจากบ่อน้ำพุร้อนที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินเพื่อการดำรงชีพ น้ำพุร้อนที่มีมากกว่า 800 แห่งในเดธวอลเลย์ได้ไหลไปรวมกันเกิดเป็นธารน้ำขนาดเล็ก และเป็นที่อยู่อาศัยของปลาพัฟฟิช ปลาเพียงชนิดเดียวที่พบได้ในหุบเขามรณะแห่งนี้ ด้วยอุณหภูมิของน้ำที่สูงถึง 47 องศาเซลเซียส และอาจต่ำได้ถึง 0 องศาเซลเซียสในตอนกลางคืน บวกกับความเค็มของน้ำที่เกิดจากการไหลผ่านในพื้นที่ซอลครีกซึ่งเป็นทะเลสาบเกลือขนาดใหญ่ทำให้ธารน้ำแห่งนี้มีความเค็มมากกว่าน้ำทะเลถึง 2.5 เท่า รวมถึงความเบาบางของออกซิเจนในน้ำทำให้ยากต่อการอาศัยอยู่ของปลาชนิดอื่น ปลาพัฟฟิชเป็นปลาขนาดเล็กที่มีความยาวโดยเฉลี่ย 3.7 เซนติเมตร พวกมันสามารถอยู่รอดได้ในแอ่งน้ำที่มีระดับความลึกเพียงไม่กี่นิ้ว โดยกินสาหร่ายและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างกุ้งและแมลงใต้น้ำเป็นอาหาร ในพื้นที่เดธวัลเล่แห่งนี้เคยมีสายพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ เนื่องจากในอดีตทะเลทรายแห่งนี้เคยเป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่ จนมาถึงในช่วงปลายยุคน้ำแข็งเมื่อประมาณ 10,000 ปีที่ผ่านมา น้ำในทะเลสาบเริ่มลดลงและแห้งเหือดกลายเป็นทะเลทรายทำให้ปลาหลายสายพันธุ์ไม่มีที่อยู่อาศัย และค่อยๆทยอยหายตัวไป เหลือเพียงสายพันธุ์ปลาพัฟฟิชที่ยังคงอยู่รอดได้ในพื้นที่โอเอซิสที่เป็นแอ่งน้ำเล็กๆ ปัจจุบันมีการค้นพบปลาพัฟฟิชอยู่ 5 สายพันธุ์ในเขตพื้นที่เดธวัลเล่หนึ่งในนั้นคือปลา Devil Hole Puffish ที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวอยู่ในถ้ำเดวิลโฮที่อยู่ใกล้กับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าแห่งชาติแอสมิโดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเดธวัลเล่ถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยน้ำพุร้อนที่มาจากใต้ดินที่มีอุณหภูมิสูงถึง 33 องศาเซลเซียสและมีระดับออกซิเจนในน้ำที่ต่ำทำให้ยากต่อการอาศัยอยู่ของสิ่งมีชีวิตซึ่งในปีค.ศ. 1991 ได้มีการสำรวจความลึกของถ้ำโดยการดำน้ำไปที่ระดับความลึก 130 เมตรแต่ก็ยังไม่สามารถมองเห็นพื้นดินของถ้ำได้จึงยังไม่สามารถระบุได้ว่าถ้ำนี้มีความลึกเท่าใดแต่ปลา Devil Hole Puffish อาศัยอยู่ในระดับความลึก 24 เมตรที่พวกมันสามารถหาอาหารและวางไข่ได้โดยมันจะกินทุกอย่างที่สามารถหาได้ในถ้ำเป็นอาหารตั้งแต่สาหร่ายแมลงและกุ้งขนาดเล็กปลา Devil Hole Puffish ได้อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้อย่างโดดเดี่ยวโดยไม่มีปลาสายพันธุ์อื่นมานานกว่า 10,000 ถึง 12,000 ปี โดยนักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งสมมติฐานว่าไข่ของปลา devil hole puffish อาจติดไปกับขาของนกและถูกพามาที่ถ้ำแห่งนี้โดยไม่ได้ตั้งใจและใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบันเนื่องจากปลา devil hole puffish เป็นปลาที่หายากและพบได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นทำให้ในทุกๆปีจะมีการสำรวจถ้ำปีศาจแห่งนี้เพื่อนับจำนวนประชากรของปลา devil hole puffish ซึ่งในปีค.ศ. 1967 พบว่ามีปลา devil hole puffish เหลืออยู่เพียง 35 ตัวเท่านั้นทำให้มันถูกระบุว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ซึ่งจากการนับจำนวนประชากรล่าสุดในปีค.ศ. 2024 พบว่ามีปลา devil hole puffish หลงเหลืออยู่ในถ้ำ 191 ตัวและคาดการณ์ว่าพวกมันจะไม่สูญพันธุ์ไปจนหมดตราบใดที่ระบบนิเวศภายในถ้ำยังคงสมบูรณ์และไม่ถูกคุกคามจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ ปลาบางชนิดไม่ได้ใช้ชีวิตหรือมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทะเลทรายแต่กลับถูกพบอยู่ในทะเลทรายที่แห้งแล้งโดยยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไม่น่าเชื่อซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในทะเลทรายใกล้กับพื้นที่วาดีอารูมาในประเทศซาอุดีอาระเบียเมื่อมีคนพบปลาดุกขนาดใหญ่ฝังตัวเองอยู่ใต้พื้นทรายที่ร้อนระอุโดยคาดว่าปลาดุกตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ปลาดุกแอฟริกาที่พบได้ทั่วไปในทวีปเอเชียยุโรปแอฟริกาและอเมริกาใต้ซึ่งการพบเห็นในครั้งนี้ทำให้เกิดกระแสไวรัลในโลกโซเชียลว่าเจ้าปลาดุกยักษ์ตัวนี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรโดยปลาดุกแอฟริกาไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในซาอุดิอาระเบียแต่ถูกนำเข้ามาเพาะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารซึ่งถูกเลี้ยงเอาไว้ในฟาร์มก่อนจะหลุดออกไปในธรรมชาติตอนเกิดน้ำท่วมปลาดุกขึ้นชื่อในเรื่องของความอึดและสามารถอยู่รอดได้ในแหล่งน้ำที่มีออกซิเจนต่ำหรือแม้แต่บนบกที่ปราศจากน้ำถึงแม้ว่าอวัยวะหลักที่ใช้ในการหายใจของปลาดุกคือเหงือกแต่ผิวหนังของปลาดุกสามารถดูดซับออกซิเจนที่อยู่ในอากาศได้ปลาดุกบางสายพันธุ์อย่างปลาดุกเดินที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งชื่อของมันถูกตั้งตามความสามารถในการเดินหรือเลื้อยไปตามที่แห้งบนบกเพื่อหาอาหารและย้ายตัวเองไปยังสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมโดยการใช้ครีบอกที่ทำให้ตั้งตรงคลืบคลานไปตามพื้นดินซึ่งปลาดุกแอฟริกันอาจใช้วิธีการเดียวกันในการพาตัวเองมาที่ทะเลทรายแห่งนี้ด้วยพื้นที่ของทะเลทรายที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำที่มีการท่วมเข้ามาในทะเลทรายอยู่บ่อยครั้งซึ่งอาจเป็นเส้นทางในการเดินทางของปลาดุกโดยคนที่พบเจอได้กล่าวว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปลาดุกมาฝังตัวอยู่ในทะเลทรายแห่งนี้แต่เขาพบเห็นมันทุกปี และเชื่อว่ามันเดินทางมาเพื่อจำศีลในช่วงฤดูร้อน โดยผู้เชี่ยวชาญได้แสดงความคิดเห็นว่าปลาดุกสามารถอยู่ในบ่อโคลนที่แห้งแล้งได้ยาวนานเพื่อรอจนกว่าฝนจะตก โดยใช้ความชื้นของโคลนเพื่อให้มันอยู่รอด แต่ในพื้นที่แห้งแล้งอย่างทะเลทราย พวกมันก็สามารถใช้ผิวหนังสะสมออกซิเจนในอากาศ และปล่อยเมือกออกมาตามผิวหนังเพื่อกักเก็บความชื้น ก่อนจะฝังตัวเองลงไปใต้พื้นทราย และอยู่ในโหมดจำศีลเพื่อลดการเผาผลาญพลังงาน ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้มันอยู่รอดได้ในฤดูแล้งที่ยาวนานถึง 8 เดือน ของทะเลทรายในซาอุดิอาระเบีย ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวล 1 ถึงรีเวล 3 เพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ